สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอ่านครอบครัวตึ๋งหนืดตอนบัญญัติตึ๋งหนืด100ประการตอนที่ 2กันเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาอ่านตอนอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตอนมีเป้าหมายในการออม กระปุกหมูเต็มแล้ว พรุ่งนี้ไปฝากเงินกัน ค่ะ สมุดก็จะเต็มแล้ว ฮารุลูกจะเก็บเงินไปทำอะไรจ๊ะ โตขึ้นหนูจะไปเที่ยวยุโรปค่ะ เป็นความคิดที่ดี คุยกับฝรั่งได้หรือ ไม่เก็บเงินไว้ซื้อบ้านใหม่ พ่อจะซื้อรถ โทรุล่ะ มีเป้าหมายไหม คือว่า ต้องมีเป้าหมายถึงจะออมได้ดี ขอคิดก่อนสิ ผมจะไปอวกาศไกลกว่าฮารุอีก เอาเป้าที่เป็นไปได้สิ สม <laughs> งั้นมาเขียนเป้าหมายกัน แกรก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  แตนแตน เขียนอะไรดี นั่นอะไรน่ะ ของโทรุค่ะ ไม้เท้าเหรอ น่าเป็นห่วงจริงๆนะ คิดไม่ออก ทำไงดี พี่คนนั้นสวยจัง เป็นดารานี่ แต่ฮารุสวยกว่า นั่นดาราที่ฉันชอบนี่ ยิ้มอะไร คิดต่อสิ คิดออกแล้ว นี่คือเป้าหมายของผม แต่งงานกับพอลล่า กว่าจะโตพอลล่าก็เป็นป้าแล้ว โอ้ยจะบ้าตาย โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะ กับครอบครัวตึ๋งหนืดตอนบัญญัติตึ๋งหนืด100ประการนะคะ ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันนะคะ